นั่งรถไฟเที่ยวปากคลองตลาดแบบ one day trip
นี่คือย่านกุสุมโกมลระดับตำนานของประเทศไทย ที่ใครต่อใครต่างหลงไหลในเสน่ห์ของที่นี่ วันนี้ผมเลยพาทุกคนนั่งรถไฟ MRT มาลงสถานีสนามชัย เดินออกประตู 4 แล้วเดินข้ามถนนมาเริ่มมื้อแรกด้วยโจ๊กตรงนำเมนูเขามีหลากหลายเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยผมขอลองเป็นโจ๊กเนื้อทอด กินคู่กับชุดกาแฟพวงที่มีกาแฟโบราณปาท่องโก๋ไข่ลวกและน้ำชา กินโจ๊กจิบกาแฟพร้อมกับดูบรรยากาศการตกแต่งร้าน ถือว่าได้ feel ท่องเที่ยวที่ดีเลย ถัดจากโจ๊กตรงนำไปไม่ไกล มีอีกหนึ่งเจ้าเก่าเจ้าดังอย่างร้านเสียวหลัง ซึ่งก็คือเขาปิดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ เจ้านี้เนี่ยเขาจะโดดเด่นในเรื่องของปริมาณ แถมเปิดมาอย่างยาวนานจนหลายคนใช้คำว่าโตมากับร้านนี้ แน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าเราอยู่ในอาณาเขตของปากคลองตลาดแล้วนะครับ ซึ่งก็จะประกอบด้วยตลาดกลางผักและผลไม้
ตลาดส่งเสริมเกษตรไทย
ตลาดยอดพิมาน เดิมทีเนี่ยแถวนี้ก็ไม่ได้เป็นตลาดดอกไม้หรอกนะครับ หลักๆก็จะเป็นตลาดปลาซะมากกว่า มีการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นตลาดผลไม้ และมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าใครอยากได้ดอกไม้อะไรเนี่ยก็ต้องมาที่ปากของตลาดนี่แหละ ภายในตลาดกลางผักและผลไม้นะครับ จะมีองค์สมเด็จเจ้าพ่อปากของตลาดที่ประดิษฐานอยู่ตรงใจกลาง ผมเองก็เข้ามาขอพรให้ช่วยอวยชัยทางด้านการค้า ให้คนดูรายการร่ำรวย มีแต่ความสุขสมหวังกันทุกคน ไหว้พระเรียบร้อยก็เดินมาเที่ยวต่อที่ตลาดยอดพิมาน แวะซื้อขนมที่พรเบเกอรี่ เมนูไฮไลท์ต้องนี่เลยเอแคหงมี 2 ไส้ให้เลือกด้วยกันนะครับ ก็คือไส้ครีมและไส้ช็อกโกแลต นอกจากเอแคเนี่ยเมนูอื่นก็อร่อย แถมคุณแม่ขายถูกจนตกใจ ยังไงถ้ามาแถวนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายที่ไม่ควรพลาด หรือถ้าใครอยากนั่งกินขนมเครื่องดื่มในคาเฟ่สวยๆ ฝั่งตรงข้ามพรเบเกอรี่ก็มี Floral Cafe at นภัสสรมาถึงหน้าร้านก็เจอกับพี่จำปา แมวสามสีประจำการรอต้อนรับตะมุตะมิแบบนี้ โซนคาเฟ่จะอยู่ชั้นบนนะครับ ซึ่งยอมรับเลยครับว่าร้านสวยงามอลังการขั้นสุดจัดวางตกแต่งผ่านการดีไซน์มาเป็นอย่างดี รับรองว่านั่งมองเพลินจนไม่อยากไปไหนแน่นอน แล้วขนมเครื่องดื่มของที่นี่ก็อร่อยอีกต่างหากใครหลงเข้ามาบอกไว้ก่อนเลยว่า ยากที่จะห้ามใจไม่ให้หลงรัก และถ้าอยากสัมผัสรสชาติดั้งเดิมของย่านนี้ เดินมาอีกหน่อยจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแคะชื่อ ลิมยวนพัดผมลองถามอาม่าว่าเปิดมานานหรือยังอาม่าแกบอกว่าโอ้ยตั้งแต่หนูยังไม่เกิดนู่นแหละ ส่วนเรื่องรสชาติส่วนตัวผมชอบมาก น้ำซุปรสคลาสสิกอร่อยแบบต้นตำรับวัตถุดิบสดใหม่อาม่าลงมือทำให้เองทุกชาม อิ่มอร่อยเรียบร้อยก็ได้เวลาลุยภารกิจไฮไลท์ของเราในทริปนี้กันแล้ว นั่นก็คือการซื้อดอกไม้ไปถ่ายรูปอาบแสงยามเย็นที่สะพานพุทธถ้าถามผมว่าเลือกซื้อดอกไม้ที่ร้านไหนดี ส่วนตัวผมก็เลือกที่สะดวกครับ จัดไป 1 มัดแล้วก็เดินไปยังสะพานพุทธนี่คือที่สุดของมุมถ่ายภาพเหมาะกับการรับแสงยามเย็น และวันนี้แย่หน่อยที่ฟ้าฝนมาบดบังแสงของเราไปหมดแล้ว วันหยุดนี้แวะมาเที่ยวปากคลองตลาดแบบผมกันได้นะครับ รับรองว่าเดินไม่เหนื่อยแถมสนุกกับบรรยากาศของย่านนี้กันอย่างแน่นอน ส่วน EP หน้าอยากให้ผมทำอะไรไปที่ไหน เม้นแนะนำไว้ได้เลยนะ